เจ๊ปัดเสร็จแล้วเหรอ
อีกหน่อยเดียวค่ะอาจารย์ยังไม่เต็มแก้ว
เออใส่มาช้าตั้ง22 นาที
เราก็ต้องแช่เย็นด้วยไงอาจารย์ไม่งั้น เดี๋ยวกินไม่ได้
มันเหม็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานที่นุทำให้อ่ะนุแช่เย็นก่อนนะคะอาจารย์ จนสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะให้อาจารย์ดื่ม ให้ปิดจมูกแล้วดื่ม สักครึ่งหัว
สวัสดีค่ะ ตั้งกล้องขากล้องก็ไม่ดี ไม่ได้มาไลฟ์นานละ โอ้มีคนนะคะหนึ่งคน <laughs> สวัสดีค่ะ เอามาสองคนละ
โอ้ดีนะ ติดตามอาจารย์เลยนะ
<laughs> คนเก่าแก่ไง
ตู้แช่ช่องฟีแป๊บให้มันเย็นไปเลย
แหม ถ้าไปวัดตาเนนด้วยนี่จะแจกพระ อะไรนะ มีของมาแจก
อ๋อ
ไปวัดตาเอน มีของไปแจกนะคะมี วัดมะขามพระมะขามพระนาคปกเม็ดมะขาม
โอ้
ของหลวงปู่บัน search ได้เลยว่าหลวงปู่บันนี่คือเกจิแห่ง อีสานที่แบบอายุตั้ง97แต่แข็งแรงมากเลยอะแล้วก็เป่าให้ด้วยนะ เป่าแบบกับมือเลยอะ เอาไปแจกลูกหลานนะไปแจกนะลูก ใครไปวัดตันเอ็นจะเอาของไปแจก แจกให้หมดบ้านเลย นี่นะคะของตุรกี อันนี้ของตุรกีนะคะ เป็นดวงตาของตุรกีถ้าใครไปวัดตันเอนไปร่วมบุญก็พบเจอกันก็จะเอาไปแจก มีหลายแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางของตุรกีนะคะ
โอ้นี้เจ๊ไม่ชอบเลย
เป็นดวงตาเป็นของตุรกี ไม่ใช่ของไทยนะคะเป็นเครื่องรางของตุรกี พกแล้วจะโชคดีอะไรประมาณนี้นะ ถ้าใครไปวัดตันเอ็นเจอก็จะมอบให้ เตรียมใส่ถุงแหละเป็นคนขี้ลืมเรื่องขี้ลืมนี่ กลัวลืม สวัสดีค่ะพี่แอด พี่แอด <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ พี่ออม ใครอีกพี่ลุงทอง สวัสดีค่ะพี่โต้ง นะคะพอดีว่าที่หายไปก็จะเป็นการไปปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ ไปตามทำบุญที่ต่างๆนะคะ ก็ เพื่อแบบเหมือนกับคนเราเนาะเวลาเราดูกรรมคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ พลังของเรามันก็อาจจะแบบไม่พอที่จะคุมกรรมของคนอื่นแบบเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นเราก็ต้องไปส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่า กลัวป่วยนะคะเพราะว่ามีอะไรไม่รู้มารบกวนเยอะแยะไปหมด เพราะว่า ก็เลย พักแล้วก็ปฏิบัติเพื่อเสริมบารมีแล้วก็พัฒนาสมาธิของตัวเองด้วยเพราะเวลาเราไม่ได้ดูกรรมคนเนี่ยเราก็จะมีการฝึกกรรมฐานมากมากขึ้นกว่าเดิมอีกมันมีเวลามากอะค่ะเราก็ปฏิบัติไป การที่ เราสวดมนต์เป็นประจำนั่งสมาธิเป็นประจำเนี่ยมันทำให้ สภาวะจิตของเรามันมีความหนักแน่นในเรื่องของมีการมีสตินะคะแล้วก็มี เวลาเราจะทำอะไรเหมือนเทพเทวดาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ ปกปักรักษาปรารถนาสิ่งใดมันจะได้ง่ายกว่าคนมนุษย์ธรรมดานะคะก็เลยแบบปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอยากได้บ้านก็ได้บ้านอยากได้รถก็ได้รถอะไรอย่างเงี้ย
ได้เงินค่ะ
<laughs> อยากได้เงินก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยก็เลย <laughs> อยากได้เงินก็เงินร่วงมาจากท้องฟ้า หลวงพ่อไปเจอหลวงพ่อที่ หลวงพ่อจำรัดนะคะวัดป่าคลอง15ที่นี้ท่านก็เทศมันก็ตรงกับที่อาจารย์เคยสอนคนนะว่า เวลาบางคนก็บอกว่ายิ่งทำบุญก็ยิ่งจน คนมาสแกนกรรมมักจะถามข้อนี้เหมือนที่ไปถามหลวงพ่อ พ่อจำรัดว่าทำไมทำบุญถึงจนลงอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าจิตมันเป็นอกุศลขณะทำเสร็จแล้วมันต้องเบิกบานมันถึงจะเป็นบุญแต่ทำไปแล้วก็เกิดความเสียดายเงินมันก็เลยกลายเป็นความเศร้าหมองพอเป็นเศร้าหมองก็เป็นอกุศลพอเป็นอกุศล ผลบุญนั้นก็เป็นสูญเปล่าไปมันก็ไม่เกิดอำนาจของบุญที่จะดลบันดาลให้ได้นู่นได้นี่อย่างเงี้ยแต่เวลาอาจารย์ทำปุ๊บ อาจารย์ก็จะลืมว่าไปทำที่ไหนทำอะไรมันคือมันเดินหน้าอย่างเดียวมันจำอะไรไม่ได้ค่ะทำมาเยอะมากค่ะทำจนจำอะไรไม่ได้ แม้แต่เจอพระดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็จะลืมไปเถอะบางครั้งก็รู้สึกแบบเสียใจ ที่ มอบเงินไปสร้างกุฏิแล้วเขาเอาหอบพระหอบเงินหนีอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึก <laughs> ก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบแต่ว่า เวลาจะโกรธมันก็รู้สึกแบบช่างมันเถอะใครทำใครได้เราก็ส่งมอบด้วยจิตศรัทธาแต่พระจะทำอะไรกับสิ่งตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะว่า เราไปช่วย เห็นแก่พระเหลืองและพระเหลือง ผู้ที่อยู่ในผ้าเหลืองประพฤติไม่ดีมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วก็จบไป อันนั้นก็โดนเหมือนกันนะคะโดนมาสองรอบ ชีวิตนี่คือโดนสองรอบอะไรเงี้ยก็ สองรอบก็เป็นคนคนหนึ่งพาไปที่ไม่ได้เต็มใจอยากจะไปเพราะความรู้สึกไม่อยากไปหาพระองค์นี้แล้วก็โดนคำพูดว่าทำไมไม่เปิดใจอะไรเงี้ยทำไมไม่เปิดใจ ทำไมอาจารย์ไม่เปิดใจ อาจารย์ไปแต่หาพระที่อาจารย์ทำไมเวลาคนแนะนำทำไมไม่อยากไปก็เพราะไปแล้วมันซวยไง <laughs> ก็เลยแบบไม่ซวยซวยซวยสองรอบยิ่งไม่เข็ดอีกเหรอ อะไรเงี้ย คนเราอะค่ะถ้าปฏิบัติกรรมฐาน มันจะทำงานได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่เราอะค่ะเราไปได้แล้วก็ไปถ้าเราไปไม่ได้ก็หยุดไม่มีใครมากำหนดว่าจะมาฟันธงว่าอายุเท่านี้จะ เลิกงานเรา เวลาเราสวดมนต์ปฏิบัติเราต้องรู้ตัวสติเราต้องรู้ว่าเราต้องปฏิบัติ ตัวยังไงทำงานไหวไหมถ้าเราทำงานไหวเราก็ทำต่อทำไม่ไหวเราก็หยุด มันไม่มีใครมาแบบมาฟันธงเฮ้ยอายุเท่านี้จะเลิกทำงานก็มันถึงเวลาที่รอบของมันหยุดมันก็หยุดของมันเองเหมือนเช่นแบบข้าราชการเนี่ย ถ้าแบบถึงรอบเท่าไหร่อ่ะเจ้ข้าราชการ
60
60 60ก็ต้องปลดเกษียณไงถ้าเป็นของ
เอกชน 55
เอกชน 55ถ้ามีเส้นใหญ่หน่อยก็ต่
ได้
อได้อีกนิดหน่อยพอถึงเวลาก็ต้องปลด
ถ้าปี 62ตอนนี้ก็ได้ถึง 60ถ้าเอกชน
มันอยู่แค่นั้นนะคะมีคำตอบอยู่แค่นี้ แล้วไม่ต้องไปใส่ใจว่าเราไปโอ้ต้องทำนาอย่างนี้อาจารย์ไม่ใช่สายนั้นนะคะสายของอาจารย์เป็นดูเรื่องเวรเรื่องกรรมแล้วก็ถ้าใครทำคนนั้นรอดคนนั้นก็จะประสบความสุขความเจริญเวลามีเรื่องอะไร คนที่ปฏิบัติกรรมฐานคนที่สวดมนต์เป็นประจำจะมีสติจะมีความ เขาเรียกว่ามีความสุขทุกเมื่อค่ะมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะแต่ถ้าใครที่สวดมนต์แล้วเศร้าหมองก็ไม่ค่อยรุ่ง ขี้เกียจก็ไม่ค่อยรุ่งเรือง แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ทำบุญเสร็จก็เสียดายเงินว่าไม่น่าทำกับพระองค์นี้เลยรู้สึกเสียดายจังก็เศร้าหมองนะอาจารย์อ่ะส่วนมากมักจะทำเสร็จไป จนประมาณแบบ 5-6 เดือนถึงมารู้ว่าพระเขาหอบเงินหนี <laughs> แล้วก็มาเศร้าหมองไม่ทันเลยเพราะว่าพลังบุญมันจางไปแล้ว มันก็เลยไม่ได้เศร้าหมอง แต่แค่เสียความรู้สึกแค่นั้น เพราะนั้นว่าเรื่องที่ ใครได้ติดตามอาจารย์ก็จะรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นสายที่แบบ มาทักทำนายว่าพรุ่งนี้จะได้ รถได้บ้านได้อะไรถ้าคุณ ได้มันจะขึ้นแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ ทำให้ตายก็ไม่ได้ก็เพราะว่ามันอยู่ที่บุญและบาปบุญก็ช่วยอำนวยสุขผลในการที่ทำให้เจริญรุ่งเรืองมีเงินไหลนองทองไหลมา มีเงินเมื่อไหร่จะซื้อตอนไหนก็ได้เท่านั้นนะคะอย่างอาจารย์จะไม่มีวันแบบ ออกรถวันนี้อะไรเงี้ยอาจารย์อยากจะออกอาจารย์ก็ออกเลยค่ะวันเวินอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจอาจารย์ จะทำอะไรอาจารย์ยังไม่มีวันไม่มีอะไรสักอย่างเพราะว่าเป็นสายหลวงพ่อจรัญมักจะไม่ได้พึ่งอะไรในสิ่งที่เป็น มงคลอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันมงคลเป็นวันอาจารย์ ชื่ออย่างชื่อกฤษณาเนี่ยที่จริงอ่ะ เกิดวันศุกร์ด้วย กาลกินีเป็นนอนเนนเป็นแยะ แต่ปรากฏว่าเฮงสุดๆเพราะอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไร เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนชื่อปุ๊บเนี่ยเรามีแต่สวดมนต์ปฏิบัติชื่อนั้นก็ให้ผลกับเราชื่อเก่าก็ตกไปเพราะเรากลายเป็นคนใหม่แล้วเนี่ยเราเป็นคนใหม่เราสวดมนต์ใหม่เส้นทางชีวิตของเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆอันนี้ก็เรื่องของชื่อที่อาจารย์ บางคนมาถามว่าให้อาจารย์เปลี่ยนชื่อให้พออาจารย์เปลี่ยนแบบไม่มีวันเดือนปีว่าชื่อนามสกุลอะไรเนี้ย
รุ่นพี่ใหม่รู้ต้องเรียกอะไร
เบื้องบนขอชื่อ ให้มันตรงว่าให้มันรวยแต่มันเป็นอักษรที่ไม่ถูกโฉลกกับเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้สวดมนต์ปฏิบัติเหมือนที่อาจารย์บอกมันจะชื่อนั้นมันจะเปลี่ยนพลิกชีวิตให้เป็นคนร่ำคนรวยเป็นคนมีเงินเป็นคนที่
แม่ตาป้า เออ เพราะว่า แม่อย่าเรียก พี่แอร์ อย่าพี่อย่าพี่
มีทุกสิ่งเพียบพร้อมไปหมดนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนชื่อแล้วนิสัยยังเหมือนเดิมทุกอย่างใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ภาวนาทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรนะคะ มีใครถามอะไรไหม <laughs> พอดีว่าอาจารย์เนี้ยมันจะบังคับแต่เรื่องสวดมนต์นะคะบทที่อาจารย์สวดเนี่ยเวลาสวดบทใหญ่ๆทุกวัน มันก็จะติดนิสัย อย่างเช่นอาจารย์สวดอิติปิโสพาหุงมหากา บางครั้งก็อิติปิโสเท่าอายุตัวเองบางครั้งก็108จบแล้วแต่เวลานะคะบางครั้งก็เป็นชินบัญชร9จบแล้วก็ธรรมจักร1จบเมตตาใหญ่1จบบางครั้งก็ตัดชินออกเหลือบทพระธรรมจักรบทเมตตาใหญ่ บางครั้งก็เอาเฉพาะเป็นวันพระอย่างนี้ค่ะแล้วแต่เวลาที่เรา นอนดึกหรือเปล่าถ้าไม่นอนไม่ดึกเราก็จัดเซตใหญ่ก็เดินนั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งสมาธิมีบางวันก็30นาทีบางวันก็1ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่แบบเหมือนกับจัดสรรตัวเองแต่ไม่ให้ขาดแค่นั้นเองเพราะนั้นว่ามันเลยทำให้ชีวิตมันได้ดีอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า อย่าไปโทษนะคะว่าเวลาสวดมนต์แล้วบทนี้ทำให้จนนะ บทแต่ละบทมันมีพลังของพุทธคุณอยู่ในตัวมันอยู่ที่ตัวเราต่างหากว่าเราเป็นคนประพฤติแบบไหนอย่าไปโทษในสิ่งที่ ว่าอันนั้นทำให้เราจนอันนี้ทำให้จนก็บุญบารมีเราไม่สร้างเราก็จะเอาตรงไหนมา เรายังสร้างไม่ถึงไหนมันก็ยังไม่เกิดเพราะว่าบางครั้งอะ เอาจริงๆอะอาจารย์สวดมนต์ แล้วก็ตักบาตรทำบุญ ทำบุญร่วมกับเขาไปอย่างจากน้อยไปหามากจากแบบเริ่มต้น ไปยืนหน้าสลอนที่เขาฝังลูกนิมิตก็ใส่ไปแค่100 200แต่อยู่ ในพิธีเพราะว่าเราไม่มีตังค์ไงแต่เราอยากอยู่ในพิธีนั่นแหละเขา แต่ลูกนิมิต ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราคงได้เป็นเจ้าภาพบ้างหรืออะไรก็เลยจากน้อยไปหามากแต่ว่าอยู่ในพิธี งานกฐินงานพระป่าจากน้อยไปหามากไปเรื่อยๆสะสมอบรมภายใน3 ปีสวดมนต์ไม่ขาดทำบุญไม่ขาด กลายเป็นพลิกไปเลยพลิกชีวิตไปเลยเพราะนั้นว่า มันอยู่ที่ การสร้างบุญสร้างกุศลของเรานะคะเพราะนั้นว่ามันอยู่ที่ตัวเราได้ ปฏิบัติหรือเปล่า ถ้าไม่ปฏิบัติเอาแต่เรื่องของทางโลกเราก็ต้องทุกข์ไปตลอดรายการแต่ถ้าเราสวดมนต์เป็นประจำเราจะโชคดีตลอดเวลา เพราะว่า จิตใจเราอ่ะมันจะรู้นะเวลาเราทุกข์เรื่องอะไรเนี่ย มันก็จะพยายามที่จะมาแก้ไขปลอบประโลมเรา ทำให้เราสู้ คำพูดคนอื่นอ่ะบางครั้งอ่ะ ให้กำลังใจนะ มันก็ไม่เท่ากับจิตที่เราลุกเองค่ะ ใครจะมาบอกให้เราลุกปาดน้ำตาเราก็ต้องปาดลุกเองปาดน้ำตาเองอันนี้เรื่องจริงเลยประสบการณ์จริงที่เคยมา ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะทุกครั้งที่จะได้อะไรแต่ละอย่างจะได้ธรรมะแต่ละข้อ ต้องแลกมาด้วยธรรมทั้งนั้น ธรรมได้แลกด้วยกรรมฐานแลกด้วยความเจ็บปวดแต่ละเรื่องขึ้นมา การป่วยหนึ่งครั้งก็ทำให้ได้คิดอะไรได้มากขึ้น ทำให้กลับมาสวดมนต์หนักขึ้นปฏิบัติหนักขึ้น การดูคนมากขึ้นและปฏิบัติน้อยก็ทำให้เลี่ยงไปแล้วก็เอาเงินมารักษาหมุนกับตัวเองแล้วมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเรารับมากเกินไป16 ปีเราไม่เคยหยุดเลย เราก็เลยมาปีนี้เราก็หยุดเลย ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ลองดูว่าเราไป ค้นหาการปฏิบัติของเราที่มัน พัฒนาจิตของเรามากขึ้นก็เลยไปปฏิบัติ ไปอยู่วัดดอยสะเก็ด70 วัน 10 วันไปอยู่ตรงนั้น3 วันไปอยู่วัดอมวัน3 วันไปอยู่วัดทันเอนไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะบางครั้งที่หายไปบางครั้งไปโผล่ที่วัดนะคะแต่ในกลุ่มเขาจะรู้เพราะว่าจะบอกทุกคนในกลุ่มที่เป็นไลน์อะค่ะเขาจะรู้ว่าอาจารย์ไปไหนแต่ก็ไม่ได้บอกคนที่เป็น Facebook เพราะว่าเดี๋ยวก็บอกว่าสร้าง อะไร สร้างภาพอะไรเงี้ยก็ไม่อยากมาสร้างภาพอะก็ อยู่ไปตรงไหนแต่คนในกลุ่มเขาจะเป็นห่วงนะคะเป็นอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง คนไหนที่สวดอยู่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะเพราะว่า ยิ่งสวดมันก็ยิ่งเจอมารมากระทบแต่กระทบเราก็ต้องรู้กระทบนะคะมันก็ต้องมีบ้างนะคะ มันจะมีอะไรที่แบบราบรื่นแต่เมื่อแบบการสวดภาวนาเรามากขึ้นค่ะพอถูกกระทบใจก็รู้สึกว่าเฉยๆพอมันเฉยๆไปเรื่อยๆมันก็เก่งเองเก่งเองแล้วก็ปล่อยละปล่อยวางเรื่องไม่เป็นเรื่องได้แต่เมื่อไหร่เราหยุดสวดเข้าสู่โหมดความร้อนเผาผลาญเราใหม่ก็ มีไหมที่เคย ทุรนทุรายมีค่ะแต่ไม่เกินวันสองวันก็ดับนะคะ บางครั้งเรื่องมัน เรื่องแบบมันไม่จริงอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าเราเสียหายอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกแบบ ดูใจนั่งสมาธิพอมันเข้าหูปุ๊บมันเผาเราอยู่ประมาณวันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นเราก็ขี้ลืมไปละ <laughs> เราก็ลืมไปละเอ้าลืมแล้วเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้อ๋อเพราะว่าภาวนามันทำให้เราขี้ลืมนะคะเป็นคนไม่ค่อยจดจำนะต่อให้เขาจะเผาเราขนาดไหนก็เรื่องเขา เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรายังมีการสวดมนต์ภาวนาต่อ เรื่อง เรามีคู่ครองเรามีอะไรเราก็บอกแล้วไงว่าในหนังสือเล่ม2เราก็เขียนไว้ว่าหากวันใดวันหนึ่งนะ หากข้าพเจ้าเพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าเรายังไงวันหนึ่งถ้าเนื้อคู่เราเกิดขึ้นมา เราไม่ได้ปรารถนาที่จะไปเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้ตั้งเป้าที่ว่า เราจะนิพพานไปเลยอย่างเงี้ยเราภาวนาไปเรื่อยๆจนถึงมันที่สุดถ้ามันยังต้องมีคู่มันก็จะมีเองก็เลย เขียนเกริ่นไว้ในหนังสือสแกนกรรม2ว่าหากข้าพเจ้า มีคู่ครองก็ยังต้องปฏิบัติต่อไปแต่ถ้าหากว่าไม่มีเลยก็คือเมื่อครบ55ก็จะบวชแบบเป็นผู้ปฏิบัติศีล8ไปเลย เป็นแบบศีล8แบบผมสั้นนะแต่ว่าอยู่ในคาบของฆราวาสนี่แหละเพราะว่าไม่อยากเป็นแม่ชีอะค่ะไม่อยากให้แบบ วันๆต้องไปล้างหม้อล้างถ้วยล้างไหจัดข้าวจัดของหน้าบูดหน้าบึ้งไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็อากดญาติโยมคนนั้นโกรธญาติโยมคนนี้เดี๋ยวก็เอา บาตรทุบเขาหรอกเดี๋ยวก็คือแบบไม่อยากไปอยู่ในสนามกรรมแบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าการเป็นแม่ชีแล้วจะสงบนะคะบางคนเขาก็ มีโทสะโมหะเพราะว่าเขาเหนื่อยเขาเหน็ดเหนื่อยญาติโยมมาเยอะก็ โกรธญาติโยมทำอะไรไม่ถูกใจนู่นนี่นั่นเจอมาหมดแล้วค่ะไปวัดบ่อย เจอแบบเป็นแม่ชีปฏิบัติมาก็นึกว่าเย็นพอเข้าใกล้ไฟโทสะนี่โอ้โห ร้อนแรงยิ่งกว่าเราอีกเราก็เลยแบบกลายเป็นฆราวาสนี่แหละปฏิบัติไปแล้วก็ ดูปฏิบัติไปแล้วก็ดูใจตัวเองไปว่าจะมีการหลงทางไหมยังเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าไหมก็ยังต้องเชื่อมั่นอยู่ในตรงนี้ก็ดีไป เพราะบางคนปฏิบัติแล้วมันก็หลงไปในแนวอื่นมันเยอะนะคะที่หลงทาง นี่แบบอาจารย์ไม่ได้บอกนะคะที่ผ่านมานี่อาจารย์จะเป็นคนที่ว่าไม่บอกว่าตัวเองนี่จะหลุดพ้นไม่เคยนะคะทุกคนถ้าจะไปดูไลฟ์เก่าๆอาจารย์แค่มนุษย์ศีลห้าที่มีฌานและตั้งมั่นอยู่ในแค่ ผู้ปฏิบัติที่คลองตัวคลองใจอยู่ในสายพระพุทธศาสนาที่มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ออกนอกลู่ไม่ออกนอกทางเพราะเคยออกไปปุ๊บเรารู้เลยว่ามันผิดทางเรากระโดดกลับเลยเพราะเราไปดูเฉยๆเราไม่ได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนที่จะเป็นคนที่น่านับถือหรือว่าเป็นคนแบบนี้เพราะเขา ทำให้คนเขาเป็นคนธรรมดาแต่บอกบังคับให้ทุกคนมากราบเท้าอันนี้อาจารย์รับไม่ได้จริงๆนะคะ ใครนะคะนิชารายงานตัวค่ะสวัสดีค่ะคุณนิชาจากเยอรมัน ชื่ออะไรนะอดุลนะคะ แอมกับ แอม อ๋อจากเยอรมันค่ะสวัสดีนะคะจากเยอรมัน <laughs> เอาเรียกว่าที่อาจารย์พยายามเตือนทุกคนว่า ให้สวดมนต์อ่ะมันเป็นการแก้กรรมในตัวของเราเองนะคะการสร้างบุญบารมีที่ง่ายที่สุดก็คือการสวดมนต์ภาวนา มันก็จะ ทำให้จิตใจไม่ออกนอกลู่นอกทางเวลามีเรื่องอะไรที่กระทบอะค่ะมันทุกคนมันไม่มีใครได้ดังใจอย่าง 100% นะคะมันก็จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อให้เราเอาบุญนั้นมาเติมใจเราเองทำให้เราอบอุ่นขึ้น พี่ดวงพรเองจ้าค่ะพี่ดวงพร <laughs> พี่ดวงพรนี่อ๋อพี่ดวงพรที่อยู่เยอรมันนะคะ อิ๋วอิ๋วสวัสดีค่ะอิ๋วอิ๋ว เนี่ยก็ เลยบอกว่า ถ้าเรา ศรัทธาในเรื่องพระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องของพระกรรมฐานแล้วค่ะสวดมนต์เป็นประจำแล้วก็นั่งสมาธิประจำได้ผลแน่ 100% แล้วก็จะกลายเป็นคนละคนแล้วก็คือความรุ่มร้อนที่มันมีระดับสูงค่อยๆลดลงไม่มีอะไรที่แบบหมดจดนะคะไม่อย่าไปคิดว่าอุ้ยสวดมนต์ภาวนาแล้วจะหมดจดสะอาดสะอ้านอันนี้ไม่ใช่นะมันค่อยๆไต่ระดับลงแค่นั้นเองไต่ระดับลงอุณหภูมิที่สูงมันก็ค่อยๆลดลง จากที่ร้อนก็พอประมาณพออุ่นเลยรู้สึกตัวอยู่ว่าเป็นคนโทสะร้อนก็จะพยายามระงับ แล้วบางคนที่เป็นคนเฉยชามันก็กระตุ้นให้ขยันหมั่นเพียรขึ้น กระตุ้นให้รู้สึกว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดทุกอย่างมันปรับความ